สวัสดีครับ ผมชื่อเคนโดครับ วันนี้ผมจะมาชน
ผมจะเอาหุ่นยนต์เดินหน้าชน pinball
ผมจะมาเดินหน้าชนพินบอลครับ
อย่างแรกครับอย่างแรกทำอะไรก่อนครับ
เดินหน้าไปถึงจุดสีแดงครับ เลี้ยวขวา และเดินหน้านิดนึง
เดินหน้าจนชน pinball
ถอยหลัง
ส่งเสียงใช่ไหม
ส่งเสียงแล้วก็ถอยหลัง
แล้วไงต่อครับ
เดินหน้า แล้วก็
ชน pinball
ชนพินบอล
แล้วก็ส่งเสียงด้วยใช่ไหม ส่งเสียงด้วยสุดท้ายจดโชว์เลย กดที่คอมครับกดที่คอมไปเลย
เดินตรงมาเลยเจอสีเหลืองแล้วหยุด ไม่ต้องแท็กใช่ไหมเดินตรงมาเลยเจอสีเหลืองแล้วหยุด เพราะเหลือครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราไม่ได้ต่อ คือจะทำโปรเจกต์เราไม่ทัน
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก โอ้ไปแล้ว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  โอเค high five high five high five
โอ้โหนึกว่าจะไม่ชนซะแล้ว
five high five แล้วเบ่งกล้ามด้วยเบ่งกล้ามเบ่งกล้าม เบ่งกล้ามเบ่งกล้าม <laughs> เออ